เมื่อทำอย่างนั้นมันก็เป็นบริษัทที่ไม่แน่นอน จะเป็นบริษัทปลอมก็ได้ พุทธบริษัทนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ให้มันเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นพุทธบริษัทที่ปลอม ท่านเป็นพุทธบริษัทที่ปลอมมันก็เป็นบริษัทปลอมของปลอม ของปลอมนั่นก็คือของไม่แน่นอนของไม่จริงจัง ถึงแม้ปฏิบัติก็เป็นที่ปฏิบัติปลอมเมื่อการปฏิบัติปลอมมันก็เป็นวิบัติมันไม่ใช่เป็นปฏิบัติ ถ้าเป็นที่ปฏิบัติปลอมมันก็ไม่นับเนื่องในพุทธบริษัท ที่เป็นบริษัทแท้ก็เป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อพ้นจากความผิดจากบาปปาประธรรมทั้งหลาย สามีจิปฏิปันโนก็เป็นผู้ปฏิบัติที่ถูกต้อง กายก็ถูกต้องวาจาก็ถูกต้องจิตใจก็ถูกต้องทั้งหมด เป็นต้น ขึ้นต่อ พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย ก็เรานั้นเป็นสมาชิกขึ้นต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธบริษัท เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องจากบริษัทของเรา เราก็ต้องจากพระพุทธเจ้า แล้วนี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนท่านเป็นอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เราก็ควรจะรู้จักว่าพระพุทธเจ้าคือใคร และพระธรรมคือใครพระสงฆ์คือใคร บัดนี้เราอยู่ห่างท่านหรือยังหรืออยู่ใกล้ท่านโดยคิดแล้ว นี่เราก็ควรรู้จัก ถ้าเรารู้จักพระพุทธเจ้า เราก็จะรู้จักเคารพพระพุทธเจ้ารู้จักทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าเรารู้จักแต่ชื่อของท่านเราก็จะชื่อของท่านมากราบมาไหว้ เป็นต้นก็ไหว้พระพุทธเจ้าที่ปลอม คือไหว้อะไรไหว้เพื่อปรารถนาอยากจะให้มีอันนั้นอยากจะให้ได้อันนี้อย่างนั้นเป็นต้น เรียกว่าการไหว้ภายนอกไหว้เช่นนั้นไม่ใช่การประพฤติปฏิบัติที่แน่นอน ดังนั้นถ้าเราถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราแล้ว เราจะทำผิด เราจะทำดีจะทำชั่วเราจะทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรทุกอย่างนะ ก็เสมือนพระพุทธเจ้ามันยืนอยู่เฉพาะหน้าของเรานี่ เนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเห็นเราอยู่ มองเราอยู่ทุกขณะ ลมหายใจเข้าออก เมื่อพระพุทธเจ้ามาจ้องดูเราอยู่เราก็เคารพพระพุทธเจ้า เราจะดุจะร้ายในใจของเราจะทำใจให้เศร้าหมองเราก็กลัวท่านละอายต่อท่านกลัวท่าน อันนี้ก็เหมือนกันเราเข้าถึงพระพุทธเจ้านับถือท่านแล้วนะเราก็จะต้องละ ไอ้สิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ที่ในใจของเราเนี่ย ทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์คิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ นี่เป็นต้นนี่เรียกว่า พระพุทธเจ้าของเรายังมีอยู่ พระพุทธเจ้าโดยนามธรรมพระพุทธเจ้าโดยรูปธรรมโดยวัตถุ โดยรูปธรรมโดยวัตถุนั้นก็คือสิทธัตถกุมาร บัดนี้ปฏิบัติท่านนิพพานไปแล้วเป็นต้น แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าโดยนามธรรมนั้น ซึ่งไม่ไปที่ไหน คือสัจธรรมคือความจริงนี่มันก็ยังตั้งอยู่ในโลกเนี่ยไม่ได้ไปที่ไหน ไม่ได้ไปที่ไหน อยู่ ยังจะช่วยบุคคลอยู่ตั้งใจจะช่วยมนุษย์ทั้งหลายอยู่ จะตั้งใจช่วยพวกพุทธบริษัททั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ไม่ไปที่ไหน ยังปกปักรักษาคุ้มครองพวกท่านทั้งหลายพวกพุทธบริษัททั้งหลายอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา คือใครทำดีก็จะต้องได้ดีอยู่ทุกเมื่อทุกเวลา ใครทำผิดมันก็ต้องผิดอยู่ตลอดเวลา ใครทำถูกมันก็ต้องถูกอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้น จะไปทำอยู่คนเดียวก็ถูกถ้าเราทำถูก ถ้าเราทำผิดจะไปทำอยู่คนเดียวมันก็ผิดอยู่ จะไปทำอยู่มากคนด้วยกันทำถูกมันก็ถูกอยู่ทำผิดมันก็ผิดอยู่ เป็นต้นคือสัจธรรมคือความจริงนั่นเองล่ะ ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้า จะให้สิทธัตถะกุมารเป็นพระพุทธเจ้าก็คือธรรมนี้สัจธรรม นี้คือธรรมที่ถูกต้อง เตือน ท่านยังช่วยเราอยู่ถ้าทำท่านยังช่วยเราอยู่ถ้าเราทำดีเป็นธรรมะมันก็ยังพ้นโทษต่างๆก็เป็นธรรมะยังมีอยู่ ตลอดกาลตลอดเวลา ถ้าใครไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จัก พระพุทธอยู่ที่ไหนพระธรรมเป็นอย่างไรพระสงฆ์อยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เรื่อง เราก็พูดแต่ว่า สรรเสริญคุณของท่านอยู่เสมอ อรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนปัสโตสาวกสังโฆ พูดอยู่เรื่อยถึงพุทธรัตนะพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่หารู้ไหมว่าพระพุทธอยู่ที่ไหน ท่านเป็นอย่างไรพระธรรมอยู่ที่ไหนท่านเป็นอย่างไรพระสงฆ์นั้นอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรก็ไม่รู้จักก็ได้ยินแต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านดีพระธรรมนั้นท่านดีพระสงฆ์นั้นท่านดีควรกราบท่านไหว้ท่านก็เลยมากราบท่านโดยที่ไม่รู้เรื่องเฉยๆนึกว่าจะกราบพระพุทธแล้วก็จะเกิดบุญ จะกราบพระธรรมแล้วก็จะเกิดบุญจะกราบพระสงฆ์แล้วก็เกิดบุญกราบวาระที่หนึ่งก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้ากราบวาระที่สองก็คือนึกถึงพระธรรมกราบวาระที่สามก็นึกถึงพระสงฆ์ เอาสามครั้งหนึ่งถวายท่าน แต่ไม่รู้จักว่ามันมีความหมายอย่างไรอันนี้การประพฤติเช่นนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงมันเป็นพุทธบริษัทที่ปลอม น่าจะให้มันเป็นพุทธบริษัทที่สมบูรณ์พวกเราทั้งหลายนั้น เราจะไม่ต้องไปนึกคิดอะไรมันมากมายหรอกการประพฤติปฏิบัตินั่นนะดูในตัวของเรานี่เอง ดูกายของเราดูวาจาของเราดูใจของเรานี่แหละไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกว่ามันจะดีไหมมันจะชั่วไหมมันจะผิดไหมมันจะถูกไหมอะไรไหมอย่างนี้ไม่ต้องไปถามคนโน้นคนนี้ให้มันลำบากนะถามในใจของเรานั่นแหละ เมื่อความเห็นของเรามันผิดเป็นต้นใจมันก็ขุ่น นะ ถ้าเราที่เรียกว่ามันมืดใจมันขุ่นนะ แต่เมื่อสิ่งที่น้ำมันขุ่นนะเราจะไปมองดูเงาของเรามันก็ไม่เห็นหรอกเพราะว่าน้ำมันขุ่น ใจเราที่มันขุ่นขึ้นมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ไม่รู้จักลูกไม่รู้จักหลาน ไม่รู้จักตัวของตัวเลย นี่เรียกว่าใจมันขุ่นก็เหมือนน้ำข้างนอกมันขุ่นเราจะมองดูเงาเลยน้ำมันนั่นกระแสน้ำมันนั่นไม่สามารถที่จะมองเห็นเงาตัวของเราในน้ำไม่ได้ นั่นแต่ไอ้ความขุ่นมัวของกิเลสราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีอย่างนั้น เป็นต้นถ้าเราถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราแล้วนะ มันจะคิดไม่ดีขึ้นมาก็เสมือนว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่เฉพาะหน้าของเรานี่แหละ ไม่กล้าจะคิดขึ้นคิดขึ้นก็ไม่กล้าจะทำ ถึงมันจะโกรธขึ้นมากๆเป็นต้นก็รู้มันจะว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านมองเราอยู่ ท่านรักษาเราอยู่ท่านตามรู้เราอยู่อย่างนี้เป็นต้น คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่คนคนหนึ่ง ซึ่งรักษาบ้านเมืองนั่นแหละ เมื่อเข้ามาในบ้านเราเราก็ระวัง ไม่กล้าไปทำมันนั้นไม่กล้าไปทำมันนี้นะเพราะอะไรเพราะสารวัตรใหญ่มันจ้องอยู่นั่นน่ะไม่กล้าเป็นขโมยในเวลานั้นก็กลัวอย่างนี้ เรานี่เป็นเหมือนกันให้เข้าใจว่าเราได้นึกถึงพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีนั้น เช่นว่าเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีก็เสมือนว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นห้อมล้อมเราอยู่นี่ เป็นอย่างนี้ทำไมเราอยู่ท่านมองเราอยู่ ถ้าเราทำดีมันก็ได้ดีถ้าเราทำชั่วมันก็ได้ชั่ว ถ้าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอยู่อย่างนี้ ก็เรียกว่าเราถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เนี่ยพระพุทธอยู่ที่ไหนพระธรรมอยู่ที่ไหนพระสงฆ์อยู่ที่ไหนนะพระพุทธก็คือธรรมะอันที่แท้จริงคือสัจธรรม นี่แหละพระพุทธผู้ใดถึงพระธรรมเป็นต้นคนนั้นก็ใกล้พระพุทธ คนใดใกล้พระธรรมคนนั้นก็ใกล้พระพุทธคนใดใกล้พระธรรมคนนั้นก็ใกล้พระสงฆ์ ก็เพราะพระธรรมมันเป็นรากฐาน อย่างแน่นแฟ้นที่จะให้พุทธบริษัททั้งหลายประพฤติปฏิบัติ เป็นต้น ฉะนั้นผู้ถึงพระรัตนตรัยแล้วจึงเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ เช่นเรารู้จักว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ไม่ทำบาปอย่างนี้เป็นต้น ถึงเมื่อเราจะทำบาป เมื่อเราจะคิดจะทำบาปเราก็รู้ก่อน แล้วก็ไม่กล้าจะทำหรือทำก็ทำแต่น้อยทำเพื่อจะละไม่ทำเพื่อจะทำต่อไป จิตใจเราก็เป็นอยู่อย่างนั้น จะอยู่คนเดียวใจก็เป็นอย่างนั้น จะอยู่หลายคนก็เป็นอย่างนั้นจะอยู่ที่ลับใจเราก็เป็นอย่างนั้นจะอยู่ที่แจ้งใจเราก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่ เรียกว่าพระพุทธ รัตนตรัยนั้นคุ้มครองเราอยู่ทุกเวลานั่น ขอให้พวกเราทั้งหลายคิดอย่างนี้นี่ก็ยากนะ ใครจะเป็นพระพุทธใครจะเป็นญาติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่มันก็ยากมันก็ลำบากเราจะเป็นพุทธบริษัท สมัครเป็นสมาชิก เป็นบริษัทของขึ้นสอบพุทธบริษัทคือบริษัทของพระพุทธเจ้านี่มันยาก แต่เรามองเห็นแล้วไม่ใช่มันยาก บ้านเมืองเราทุกคนก็นึกว่าเราขึ้นต่อพระพุทธเจ้าหมดทุกคนเลยใช่ใครก็ว่าพุทธังก็เป็นใครก็ว่าธัมมังก็เป็นใครก็ว่าสังฆังก็เป็น ใครจะกราบก็เป็นไหว้ก็เป็นสมทานศีลก็ได้นั่งฟังธรรมก็เป็น ไม่ใช่เหตุการณ์เพียงเท่านี้เป็นพุทธบริษัท ไม่ใช่เหตุการณ์เท่านี้เลยกราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ ไม่ใช่เหตุการณ์เท่านี้ที่ว่าสัตว์ทั้งหลายฟังธรรมในบรรลุธรรมนั้นไม่ใช่เพียงเท่านี้ ผู้ที่ฟังธรรมจะต้องเข้าใจในธรรมเมื่อเข้าใจในธรรมก็นำธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติเป็นต้นจนจิตเราก็เป็นธรรมจนธรรมก็เข้าอยู่ในจิตจนจิตก็อยู่ในธรรม ธรรมกับจิตได้ปนปีกันครับเป็นอันเดียวกันอยู่สะสมก็เข้าได้เป็นก้อนเดียวเป็นเอโกธัมโม จิตก็เป็นธรรมธรรมมันก็เป็นจิตคือมันเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ได้แต่แล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ยพุทธบริษัทมันหายากนะ เราจะมีพระรัตนตรัยไม่ให้เศร้าหมองมันก็หายากไม่ใช่ของไม่ยากไม่ใช่ว่าการเพียงที่เราเปล่งวาจาท่านี้พอแล้วการเรากราบนี่มันก็พอแล้วการเราไหว้นี่ก็พออยู่แล้ว การเราเข้าวัดเข้าวานี่ก็พออยู่แล้ว อย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะ ให้เข้าใจเพิ่มขึ้นในสูงกว่านั้นอีก การสวดนี่สวดไปทำไมการกราบนี่กราบทำไม การเข้าวัดนี่เข้าไปทำไมการฟังธรรมนี่ฟังไปทำไม เราจะต้องไปพิจารณาเรื่องการเจริญภาวนา มันจะไปแจ้งโน่นไปแจ้งที่เราภาวนาโน่นไม่แจ้งในการกราบการไหว้การอันนี้ไม่ไปแจ้งที่การภาวนา การภาวนาก็พูดง่ายๆการกระทำให้มันเกิดขึ้นให้มันมีขึ้น อะไรไม่เกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเราก็ทำให้มันเกิดขึ้น อะไรยังมันเกิดขึ้นมาที่ยังไม่หมดไปของไม่ดีนั่นเราก็ทำให้มันสิ้นไปให้มันหมดไป เป็นต้นทำให้เกิดขึ้นให้มันมีขึ้นสิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้นสิ่งที่ไม่เกิดก็เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นบุญสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์คนอื่นนั้นค่อยๆพยายามสะสมขึ้น อย่างนี้เป็นต้น เช่นท่านห้ามว่า เราเป็นพุทธบริษัทพูดถึงบริษัทพูดถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ที่ไม่ให้เป็นประโยชน์จริงๆนั้นน่ะ ท่านมีการห้ามหลายอย่าง การห้ามในทำความผิดการเลี้ยงชีพเราก็ดีการค้าขายเราก็ดี เช่นวิชาไม่วิชาเว้นจากการค้าขายไม่ชอบธรรมค้าขายมนุษย์ค้าขายยาพิษค้าขายสุราค้าขายสัตว์เป็นเพื่อเลี้ยงชีพของเราอย่างนี้ มันไม่ใช่เป็นค้าขายของพุทธบริษัทอย่างนี้ยังไม่สมบูรณ์ เป็นต้นนอกอื่นอย่างการอยู่การกินอยู่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันเป็นต้นดูสิท่านว่าไม่ให้ทานเลยไม่ให้บริโภคอะไร เนื้อหมาก็ให้ไม่ให้บริโภคเนื้อเสือไม่ให้บริโภคเนื้องูก็ไม่บริโภคนะไม่ให้บริโภค เนื้อมนุษย์ไม่ให้บริโภคเนื้อหมีไม่ให้บริโภคเนื้อเสือไม่ให้บริโภคเนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มนุษย์เรามันต้องเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายนะ มันเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายถ้าใครทานเนื้อทั้งหลายเหล่านี้ เศร้าหมอง บรรพบุรุษท่านไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ย สมัยโบราณเนี่ยกลัวมาก เช่นว่าเรียนวิชาอาคมนั้นไม่ให้ฉันมังสัง10 อย่างอย่างนี้เป็นต้นกลัวกันสมัยก่อนนะ แต่ความเป็นจริงอันนี้ก็เพื่อปรับปรุงตัวเราให้เป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงนั่นเอง ถ้าบริษัทแท้ๆมันหายากมันน้อยอย่างมนุษย์นี่แหละ ครูบาอาจารย์ท่านสอน อุปัชฌาย์ท่านสอนนาคท่านดีแล้วท่านเป็นคนที่มีโชค มีบุญหลายซึ่งเธอได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันหาได้ยากเนี่ย ยากหนักยากนานเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานมันง่ายเกิดเป็นมนุษย์นี่มันยาก เราก็มาคิดว่า มนุษย์มันจะยากทำไม บางครั้งเกิดมาทีละสองคนก็มี นะทุกวันนี้เกิดมากที่สุด จนเขากันไว้แล้วเอาคนหนึ่งเอาสองคนเท่านั้นเดี๋ยวก็ปิดรายการ นะ ถ้าท่านพูดว่ามนุษย์มันเกิดยากมันก็มาแย่งจากความเห็นของเรามันจะยากทำไม มนุษย์เดี๋ยวนี้มันจะอัดแอในเมืองไทยในทะเลทำไมมนุษย์มันเกิดยาก อันนี้มันกากมนุษย์ อันนี้มันเปลือกมนุษย์ อย่างในป่าอะไรนะไม้มันเยอะไปแต่ว่าไม้ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้มันมาก ไม้ที่มันใช้ประโยชน์ได้มันน้อย ท่านพูดถึงส่วนมากส่วนที่เป็นประโยชน์ไม้ทุกสิ่งสารพัดมันมีทั้งนั้นแหละแต่มันของใช้ไม่ได้ เหมือนกันกับปัญญาของคน ปัญญาคนปัญญาคนพาลคนเห็นผิดในปัญญามันมาก จะพูดวิธีอะไรการเบียดเบียนการวางแนวการลบวางหลักการที่ต่างๆเบียดเบียนเสียดสีผู้อื่นดีเก่งปัญญามันมาก แต่พระพุทธเจ้าท่านเนี่ยท่านไม่สอนนอกท่านมากก็สั่งมันเถอะ คนอย่างนั้นคนพาลท่านปัญญามันมากมันก็มากแต่ปัญญาสามหรอกไม่ใช่ปัญญาดีนะ เหมือนกับผลไม้นั่นแหละในป่านั่นนะ หรือต้นไม้ในป่ามันก็มากก็มากก็สั่งมันเถอะมากต้นไม้ที่ใช้ในประโยชน์ ไม้ที่ใช้ในประโยชน์จะมีกี่ต้นในวัดต้องประคงนี่ ผลไม้ในป่ามันมากก็สั่งมันเถอะมากผลไม้ที่มันบริโภคไปได้ มันก็เหมือนกับไม่มีนั่นแหละเกิดมารกต้นไม้เขาเปล่าๆเกิดมารกแผ่นดินเขาเปล่าๆนั้น เป็นต้นให้คิดอย่างนั้นถ้าพูดแล้วในต้นไม้ในป่านี่มันก็หาได้ยาก มันหาได้ยากคือต้นไม้ที่มันเป็นยาคือต้นไม้ที่มันดีทำเหตุทำการงานในบ้านช่องได้เรียบร้อยดีมันน้อย ไอ้ต้นไม้นอกนั้นมันเยอะมันมากมากกว่าตามมันเถอะแต่มากกว่าไม้ก็ไม่ดีละ อย่างโจรเป็นต้นปัญญามันมากพระพุทธเจ้าไม่ใช่อัศจรรย์หรอก แต่ว่ามากก็ช่างมันเถอะมันมากก็มากปัญญาซามไม่ใช่ปัญญาดี ต้นไม้ในป่ามันมากมากก็ช่างมันเถอะต้นไม้ที่มันเกิดประโยชน์ไม่ได้นั่นน่ะแล้วก็ตัดมันไฟเขาก็เผามันแต่นั้นเนี่ยไม่ได้ไปทำบ้านทำช่องหรอก มนุษย์เรานี้แต่มันกันทำนั้นมนุษย์เกิดมาก็หาเลยยากทำไมมนุษย์มันมากอ่ะ มนุษย์ทำไมมันมากแต่มันยากเนี่ย มันมากแต่ว่ามันศาสตร์มนุษย์ แก่นมนุษย์มันหาได้ยากมันไม่มีหรอก จะรู้จักแก่นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์ที่แท้ๆอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอกไม่แย่งกันไม่ทะเลาะกันอยู่ด้วยกันสบายคือเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่อิจฉากันไม่พยาบาทกัน คือมนุษย์ที่มันมีศีลห้าประการโดยสมบูรณ์ นี่เรียกว่ามนุษย์ที่แท้ บ้านเมืองเรามันจะมีกี่คนมนุษย์นี่ บ้านตอนี่ประเทศไทยเรานี่ละมันจะมีมนุษย์กี่คน มนุษย์ที่มีศีลห้ามนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ เป็นต้นนี่ฉะนั้นโลกเรามันจึงคล่องในความดีเสมอละมีความเย็นบ้างความเดือดร้อนบ้างแต่เพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์มันน้อยไม่ใช่ว่ามนุษย์ไม่มีนะแต่ว่ามีแต่ว่ามันน้อย เป็นต้นมันน้อยมนุษย์มันเกิดยาก ใครจะมารักษาศีลห้าได้ไหมทุกคนไม่มันเป็นของหาได้ยาก ถ้ามันได้ยากอย่างนั้นเป็นต้นคนรักษาศีลได้ยากสมบัติของมนุษย์มันก็น้อยเมื่อสมบัติของมนุษย์มันน้อยคนที่เกิดเป็นมนุษย์มีศีลห้าบริบูรณ์มันก็น้อย อย่างนั้นจะมาเกิดมามันหายากถ้าเราเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดมาครั้งหนึ่งแล้ว ต่อไปมันก็ต้องเกิดมาอีกเกิดใหม่ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยอย่างนั้นมันมีกี่คนอันนี้เราแสวงหาที่เกิดนะถ้าพูดอย่างสัมภเวสีเนี่ยมันเกิดเหมือนกันของเราเนี่ยนะทำไมที่มานี่มาแสวงหาที่เกิด อยากจะออกจากความโลภความโกรธความหลงอยากจะออกจากบาปกรรมทั้งหลายทั้งหลายได้เนี่ยนะก็พยายาม ถึงในพระกันชักกันจูงมาออกจากครอบครัวฆราวาสออกจากบาปจากกรรมนั่นก็เห็นอยู่ แต่ว่าอีฉันยังมีธุระอยู่ยังยุ่ง บ้านยังไม่เสร็จอะไรยังไม่เรียบร้อย ให้อีฉันหมดธุระก่อนอีฉันจะมาอาธุระเมื่อไรมันจะหมดแล้ว ลูกคนนี้โตแล้วลูกคนมันต่อมาเกิดไปมาอีกแล้ว ลูกคนมันเกิดมันโตแล้วคนต่อก็เกิดขึ้นมาอีก ลูกที่สุดท้องอ่ะสุดท้ายเสร็จแล้วมันก็โตขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปแต่งงานต้องให้มันเสร็จซะ ถ้าไม่แต่งงานให้มันไม่เสร็จเรื่องมันหรอกไปแต่งงานให้มันซะ ลูกสาวที่เกิดท่าจีลูกชายไปแต่งงานให้มันรู้เรื่องรู้รอดมันก็เสร็จเรื่องนั่นยิ่งมันเรื่องยิ่งมันมาก ไปแต่งงานเนี่ยมันก็ยิ่งเรื่องมากกว่าเก่าอีก นะจะส่งให้มันเป็นครูซะเป็นข้าราชการซะ มันจะหมดเรื่องของมันจะช่วยตัวของมันได้นั่นก็ยิ่งแล้วอยู่แหละผัวมันก็เป็นครูเมียมันก็เป็นครูลูกมันเกิดมาไม่มีใครเลี้ยงนะ แต่ต้องอุตส่าห์อุ้มไปให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายเลี้ยงซะ ไม่มีใครจะเลี้ยงให้เขาก็ไม่ได้ทำงาน เนี่ย ไอ้ถ้าพ่อแม่ไปไหนพ่อแม่ไปทำงาน ก็ไม่เอาให้เขาก็ไม่ใครทำงาน มันไปติดอย่างนั้น นะ ลูกเกิดจะมาแล้วก็มีหลาน หลานมันโตขึ้นมาไปแต่งงานเนี่ยมันต้องให้มันเสร็จเรื่องมันไปต้องยิ่งเรื่องมันมาก ธุระเมื่อไรมันจบแล้วมันไม่จบอย่างนี้มันก็ยุ่งไปไหนฮะ เข้าไปในครัวแก่ๆจะไม่ทำอะไรนะ บางทีเขาเอาปลาสดๆมาให้ จะให้ยายทำครัว ทำครัวจะทำอะไรเนี่ยก็ทุบหัวปลาเท่านั้นแหละ เนี่ยก็หักขากบเท่านั้นแหละเนี่ยก็ทุบอะไรต่างๆฮะ ยายทำไม แต่พ่อจะมีศีลมีธรรมกันเนี่ยโอ้ยเจะประคุณ ไม่ทำก็ไม่มีใครจะทำให้หลานมันกิน เลยไปอย่างนั้นแหละนะเลี้ยงตัวแล้วก็เลี้ยง ลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเนี่ย อะไรมันทุกหมดทุกอย่างแหละ อย่างนี้แหละคือเรื่องมันไม่จบเราก็ควรพิจารณาเอา คนจะมาตั้งใจมีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์นี้มันจะมีกี่คน ถ้ามันไม่มีกี่คนคนมันก็น้อยถ้ามันไม่ถึงน้อยก็มันเกิดเป็นมนุษย์ได้ยาก เกิดเป็นมนุษย์ได้ยาก มนุษย์ที่สมบูรณ์มันเกิดได้ยากไม่ใช่ว่ามันตายแต่มันเกิดเดี๋ยวนี้แหละถ้ามันเกิดเป็นมนุษย์ที่เดียวนี้มันเกิดยากไม่เกินเนี่ยลองเรามีศีลห้าบริบูรณ์มันก็เป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ทำไมจะดีไหมดีไม่ให้มีใครขโมยกันไม่ให้ใครแย่งกัน ไม่ให้มีอะไรกันทั้งนั้นเนี่ยมันสงบทั้งนั้น แต่มนุษย์เราไม่รู้ว่ามันติดคือมันติดบาปกันเองเนี่ยมันไม่อยากจะเอาบาปที่ มันเป็นห่วงผูกคอเนี่ย พระท่านสอนไม่ใช่ท่านสอนว่าให้ไปทำชั่ว ให้ไปทำดีๆทั้งนั้นเดี๋ยวจะกลัว ความดี กลัวความดีเนี่ย ญาติพี่น้องมาหาแต่มาเอาเถอะเรียกกันเถอะพอแล้วล่ะ ขอสักก่อนเถอะอีกสักทีกันให้ลูกมันโตสักนิดหนึ่งนะให้มันโตขึ้นมาให้มันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันได้จ้ะฮะ ลูกมันโตแล้วมันก็เอาลูกมันเข้ามาอีกนะไปแต่งงานให้มันมันก็มีลูกมาอีกลูกมันก็เป็นหลานเราอีกนะ จำเป็นก็เลี้ยงทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหลานทั้งโคตรเชื่อมันหมด ไม่มีวันจะหยุดหรอกถ้าเราไม่ตัดสินใจโลกนี้มันไม่จบอย่างนี้ พวกเราทั้งหลายนั่นก็พากันคิดดีๆ ให้ภาวนาดีๆซะก่อนถึงจะรู้เรื่องมันให้มันจบมันไม่จบหรอก ถ้ามันนงก็ได้แก่ซะก่อนเถอะ จึงจะเข้าไปวัด อันนี้คือความเข้าใจผิดของคน มันผู้เมืองคนแก่ๆดีนะ คนผู้ชายคนแก่ๆดีนะ70 80ดีนะ ให้คนแก่วิ่งดูดิ เดินดูสิจากคูเมืองมันถึงบ้านต่อได้นะ ทำไม ไอ้ฟันที่จะเคี่ยวข้าวเหนียวมันก็ยังไม่ได้แต่แล้ว ไม่จะมีอะไรจะดีเดินขึ้นแต่ปวดไปแล้ว นั่งลงก็โอ้ยลุกขึ้นก็โอ้ยไม่โอ้ยก็โอ้ยทำไมนะมันบีบ นะมันบีบแต่นั่งก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายทุกอย่าง ทุกอย่างเอง นี่ฉะนั้นกิจการงานของกรรมฐานนี้ก็เรียกว่าการมาทำอย่างนี้ให้มันรู้ให้มันเห็นตามจริงๆนี่ความหมายที่เรามาบวชเราจะพ้นจากอาสวะทั้งหลายเหล่านี้ จึงมาบวช เราจะยืนเราจะเดินเราจะนั่งเราจะนอนเป็นต้นก็จะไปทิ้งกรรมฐานให้รู้เห็นตามเป็นจริงอยู่เสมอ ไอ้การจิตของเราจะรู้จะเห็นจะเป็นนั้นก็เรียกว่ามีอุปกรณ์มัน ที่พูดมานี้ก็เลยถ้าจะคนทำนาไปทำนาดีกว่า สบายดีไม่ต้องไปห่วงแล้ว มันพูดง่ายแต่เมื่อไปทำนามันยากมีควายมั่งมีทาสมั่งมีไถมั่งมีมีดโต้มั่งมีจอบมั่งสารพัดอย่างเท่านั้นแหละเราจะพูดแต่ทำนาสบายดีเท่านั้นก็ดีพูดเอา เมื่อไปทำจริงมันวุ่นเหลือเกินนี่ มันมีเครื่องอุปกรณ์ทุกประการนี้ก็มันกันทำนั้นเมื่อเราจะพ้นทุกข์ทำให้มันพ้นทุกข์เรามีเครื่องอุปกรณ์คือศีล ศีลนี้คือ ข้อปฏิบัติให้เราละความชั่วละความผิดทางกายทางวาจาทุกประการ นี่ ที่พูดเมื่อกี้เราจะถอนให้ผักมันจะสวยมันจะงามก็ถอนหญ้ามันออกเสีย แล้วผักก็จะมีโอกาส ใหญ่ขึ้นโตขึ้นสดใสขึ้นสวยงามขึ้นเพราะเอาหญ้าออกจากมัน ถอนของไม่ดีออกจากมันแล้วมันก็เจริญขึ้นจิตใจกายวาจาเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราถอนความชั่วออกแล้วเป็นต้นความดีมันก็เจริญขึ้นเท่านั้นคือศีล นี้ฉะนั้นต่อไปนี้จงพากันตั้งใจจะให้สมาทานซึ่งศีลนี้ ศีลแปด ประการนี้ ไปประพฤติปฏิบัติสังวรสังรวมระวัง ตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สิรามีระยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มัจจคีตวาจิตวิสุกทัตตนะมาลาคันทะวิเรปนะธารณมันดานาวิภูสนทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังโสภะเย